เป็นเด็กๆครับผมเรียกว่ารัฐบาลนายหมีสี่ดอครับ ไอ้ที่เรียกนายหมีก็เพราะว่าไม่มีผลงานครับ ผลงานที่โดดเด่นคือตั้งชื่อลูกหมีแพนด้า คนเชียงใหม่เขาเลยตั้งชื่อว่านายหมีหน้าฮาร์กครับ รัฐบาลไม่มีวิสัยทัศน์ครับเป็นเด็กๆไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ ราคาไข่ราคาแพง ไม่รู้จะตั้งแก้ปัญหาอย่างไรก็ตั้งคณะกรรมการไข่ขึ้นมาครับเป็นคณะกรรมการไข่ชุดเดียวในโลกครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าไม่มีวิสัยทัศน์ครับ พี่น้องครับ เราจึงได้รัฐบาลที่ดีแต่พูดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มีฉายาใหม่แล้วไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวครับขอบพระคุณครับ ครับเนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวครับดีแต่โม้ด้วยครับ ก็จับสลากได้เบอร์สิบมันยังโม้ได้ครับว่าผู้ชนะสิบทิศครับพี่น้อง แล้วผู้ชนะสิบทิศที่ไหนล่ะครับต้องไปนั่งพับเพียบพนมมือแต้เลยเอาสายสิญจน์คล้องหัวสะเดาะเคราะห์ครับผู้ชนะสิบทิศที่ไหนครับ เดี๋ยวเถอะวันที่สามพี่น้องประชาชนเขาจะเลือกเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทย นายมาร์คอภิสิทธิ์ครับ ฆาตกรเก้าสิบเอ็ดศพก็จะกลายเป็นผู้แพ้สิบทิศใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องจึงทนทุกข์ทรมานกับรัฐบาลที่สองปีครึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พอยุบสภาปั๊บประกาศทันทีครับ ว่าทำทันทีพี่น้องเชื่อไหมครับว่ามันจะทำทันที เชื่อไหมครับ ผมเชื่ออยู่สามอย่างครับ ว่ามันทำทันทีนอกนั้นไม่ทำเลย อย่างแรกก็คือมันมากันเป็นหมู่มันกู้ทันทีครับพี่น้องครับ แล้วรัฐบาลที่เอาแต่กู้พี่น้องเข็ดหรือยังล่ะครับ เข็ดไหมครับ แล้วมันมากันเป็นโขลงฮะมันโกงทันทีครับพี่น้องเข็ดไหมครับ นี่ปรากฏว่าดูโพลและปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยขณะนี้สามร้อยปิ่มๆแล้วนะครับ ปรบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเบอร์หนึ่งด้วยครับ มันบอกเปลี่ยนใหม่แล้วครับจะทำวันแรกเลยไม่ทำทันทีฮะ พี่น้องเชื่อไหมครับ มันมาวันแรกมันแดกทันทีครับพี่น้องครับ แล้วรัฐบาลอย่างนี้พี่น้องยังเอาเหรอครับ ต้องขอขอบคุณน้องๆตำรวจครับฟังผมปราศัยหัวเราะกากเลย น้องๆตำรวจชั้นประทวนที่จบปริญญาตรีรับราชการครบยี่สิบห้าปี พรรคเพื่อไทยอนุมัติให้แต่งตั้งเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรทันทีครับพี่น้องครับปรบมือดีใจให้กับน้องๆตำรวจและทหารทั่วประเทศด้วย พี่น้องครับรู้ว่ากระแสตกต่ำไม่รู้จะทำอะไรวิชามารออกแล้วครับ ขณะนี้มีการแจกซีดีเผาบ้านเผาเมือง มีการแจกซีดีกระบวนการล้มเจ้ากระบวนการล้มเจ้าตัวจริงก็คือพวกมึงนั่นแหละ ผมนี่อดีตนักเรียนนายร้อยจปรเหรียญทองครับรับรองครับว่าจงรักภักดี ท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร ก็เป็นอดีตนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบรุ่นน้องผมจงรักภักดีแน่นอนพี่น้องครับมันกลัวกระแสจะตก โพลปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยชนะได้มีการแสดงละครน้ำเน่าครับวันที่ยี่สิบสามที่สี่แยกราชประสงค์ครับพี่น้องครับ ปรากฏว่านึกว่าจะคะแนนดีขึ้นพลังเงียบ โพลก่อนการปราศัยวันที่ยี่สิบสามในกรุงเทพเพื่อไทยได้ยี่สิบแปดเขตครับพี่น้องครับ ประชาธิปัตย์ได้ห้าเขตครับพี่น้อง หลังจากการปราศัยเป็นไงครับ ปรากฏว่ามีการแสดงละครน้ำเน่ามงกุฎดอกส้มครับ น้ำหูน้ำตาเล็ดกันสองคนเลย มีน้องเรยาคนใหม่ขึ้นมาครับ เรยามากครับ กับเรยาเทือกครับพี่น้องครับ แต่เรยาตัวจริงเนี่ยเขาก็เป็นดอกส้มสีทองนะ เรมามาร์กนี่มันเป็นดอกทองสีส้มครับพี่น้อง ปรากฏว่าโพลเมื่อเช้านี้เองครับออกมาแล้วในกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยได้สามสิบสองเขตครับเหลือให้ประชาธิปัตย์เพียงเขตเดียวครับ พี่น้องทั้งหลายครับ เราทนทุกข์ทรมานมามากครับกับข้าวยากหมากแพงเพราะว่าผู้นำไม่มีวิสัยทัศน์ใช่ไหมครับ พี่น้องเขาบอกว่าให้พี่น้องมาร่วมเดินหน้ากันต่อไปเอาไหมครับ เดินหน้าต่อไปไปซื้อไข่เป็นกิโลนี่พี่น้องเอาไหมครับ คนเมืองนนท์ฝากมาบอกว่าเมืองนนท์เขาไม่เอานะครับ และเดินหน้าต่อไปเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาแพง ทั้งๆที่น้ำมันปาล์มดิบราคาถูกพี่น้องเอาไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องการซื้อไข่เป็นกิโลเบื่อที่จะเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาแพงเลือกเกรียงไกรกิตินเรศวรพรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ แล้วก็เบอร์อะไรล่ะครับ พี่น้องไม่ต้องตกใจครับ พรรคเพื่อไทย ถูกดุด่าว่ากล่าวจากพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด เราไม่ตอบโต้ครับ เราจะก้มหน้าก้มตาคิดนโยบายดีๆเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเอาไหมครับ ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวัน ช่วยเหลือพี่น้องแรงงานขั้นต่ำเอาไหมครับ บรรดาชาวนาชาวไร่ รับจำนำข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไหมครับ แล้วก็ยังมีบัตรเครดิตเกษตรกรครับ ถึงเวลาไม่ต้องถูกตกเขียวไว้สำหรับซื้อปัจจัยการผลิตซื้อปุ๋ย ซื้อยาฆ่าแมลงซื้อยากำจัดวัชพืช ถึงเวลาก็ไปซื้อปุ๋ยก็บอกเถ้าแก่ปุ๋ยสามสิบกระสอบเป็นเงินเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน บาทไม่ต้องทำอะไรบัตรเครดิตเกษตรกรรูดปึ๊บไม่ต้องเสียตังค์ครับเอาไหมครับ เอาไหมครับ นี่พูดแล้วต้องโชว์ด้วย เพื่อไทยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำจริงครับบัตรเครดิตเกษตรกรสำหรับชาวนาต่อไปชาวนาเท่เลย พี่น้องครับถึงเวลาไปซื้อปุ๋ยด้วยซื้อยาฆ่าแมลงก็บอกยาฆ่าแมลงสิบปิ๊บเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบัตรครับ เครดิตรูดปิ๊บไม่ต้องจ่ายตังค์เอาไหมครับพี่น้องครับเอาไหมครับ บางคนเห็นมดฮอนด้าเวฟก็สวยเหรอคันละ เจ็ดหมื่น บาทก็ไปสั่งเลยเถ้าแก่ฮอนด้าเวฟหนึ่งคัน เจ็ดหมื่น บาทรูดไม่ปลืดครับพี่น้องครับติดนะติดเลยรูดติด เพราะว่าบัตรเครดิตเกษตรกรป้องกันพี่น้องประชาชนถูกตกเขียวซื้อปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเอาไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลายครับ บ้านเมืองเกิดข้าวยากหมากแพงต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนพูด คิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคนอีกครั้งหนึ่งเอาไหมครับ ทุกคนก็เรียกร้องว่าทักษิณคิด เพื่อไทยทำนำความสุขกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยเอาไหมครับ แล้วพี่น้องคนนนทบุรีฝากเตือนนครนายกด้วยนะครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำละมันดีครับแต่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำไอ้ระยำลอกละมันไม่ดีนะครับพี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำเราบอกสามร้อยบาทมันลอกไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบบาทรักษาทุกโรคมันลอกไปเป็นรักษาฟรีเลยตายวันละหลายโรคครับพี่น้องครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่รักษาทุกโรคได้จริงต้องกลับคืนมาใหม่พี่น้องจ่ายเพียงสามสิบบาทเป็นค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์พี่น้องเอาไหมครับ ผมจะต้องกราบลาพี่น้องไปด้วยวลีสั้นๆครับ บรรดาสุภาพสตรีเขาบอกว่าบ้านไหนผู้หญิงใหญ่ บ้านนั้นประสบความสำเร็จครับสุภาพสตรียกมือขึ้นครับ องค์การรัฐสภาโลกที่ผมเป็นหัวหน้าคณะผู้แทน ไปร่วมประชุมนี่แหละครับเขามีมติบอกว่าให้ทุกประเทศหนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเทศสนับสนุนสุภาพสตรีให้เข้ามาทำงานการเมืองปรบมือต้อนรับยิ่งลักษณ์ด้วยครับ แต่เสียดายครับยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยแล้วครับ ไอ้มาร์คมันแย่งไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามเรียบร้อยแล้วเป็นนายกหญิงคนแรกไปเรียบร้อยน้ำหูน้ำตาเร็ดครับ ไม่เป็นไรเป็นนายกหญิงคนที่สองก็ยังได้ครับ ต่อจากไอ้มาร์คครับ พี่น้องครับ ผู้หญิงสุภาพสตรียกมือขึ้นครับ ท่านบอกเลยกลับไปบอกสามีกลับไปบอกลูกๆว่าวันที่สามกรกฎาคมเข้าคูหากาทั้งคนและกาทั้งพรรคเลือกยิ่งลักษณ์พรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ เบอร์อะไรครับ พี่น้องเบื่อที่จะเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาแพงเลือกเกรียงไกรกิตตินเสสวนพรรคอะไรครับ เบอร์อะไรครับ แล้วอย่าลืมเลือกปาร์ตี้ลิสต์ด้วยเพราะน้องรักของผมคนหนึ่งขออนุญาตกราบลาไปเรียนต่อสองเดือนครับจตุพรพรหมพันธ์ยังรอพี่น้องอยู่ครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่ออนาคตของเราเอง เพื่ออนาคตของลูกหลาน คิดใหม่ทำใหม่
เนี่ยท่านเป็นทหารเก่านะครับท่านยศพันเอกดรอภิวันท์วิริยะชัย ตามที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่า